ครับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ลุงเขียวเซียนอีสานครับผม มื้อนี้กะมาคือเก่า หมองนี้กับพี่น้องที่จำได้บ่น้อน้องหมองนี้หลังจากตอนน้ำผึ้งคักนี่ พากันมาใส่เบ็ดปลากดใส่เบ็ดเปียกปลากดกับลุงโตกับพันหน่อยลุงกรพอถามานี่ล่ะ มื้อนี้ก็เลยมา ลุงโตไอ้ผ้านั่นเลยโทรมาหาลุงเขียวไอ้ลุงเขียวลงมาหาพระลุงโตกะอยู่ในซี่ จะได้ก็สิติดตามไปหาลุงโตนำกันครับผม ติดตามเมืองกันครับผม นี่ครับผมหลังจากยักเบ็ดแล้วแล้วบ้านนี้ก็ ใส่อันใส่ไว้เฮ็ดจังได๋ก่อนลูกตัวได้เอาให้พี่น้องเบิ่งได้แพงเยอะนี่
เรียใบไม้อีหลี
เงียบไปใหม่อีหลีเด้พี่น้อง เอาหลังนี้คือบ่มีใบใหม่กัน
มันร้อน
โอ้ร้อนก็เป็นเตียนนี่
กินบ่ติด
เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งก็จะจ๋าเลยพี่น้องเห็นบ่ นี่ใส่หลายบ่ลุงตัว
บ่ครับใส่ อันนี้ได้หลายหลังอยู่ดิ
โอ้
ขั้นครับขั้น
พันเขาของสั่นเบิ่งพี่น้องพันเขาจะเลย เอาพี่น้องเบิ่งกันจะจ้าเลยพี่น้องนี่พันเขาไปแล้ว
เกาะ
ขวาเป็นกลมๆสั่นตีตรงตัว
แม่น เกาะนี่ก็เด็ดนะครับ
โอ้เด็ดเด็ดอีกยุ่นปะ โอ้ทีมังสั้น นั่นพี่น้องเห็นบ่ว่านี่เอา บ่บ่บ่เป็นตัวนี่พี่น้องของแท้เลยดินี่ เงียบไปใหม่โดยตรงเลย อันนี้อันนี้เฮาเฮาสิมาสามเบ็ดพี่น้องบ่แม่นว่ามามันต่อ นี่พี่น้องมาสามเพราะว่า
เบ็ดมันถือแหครับ
ใส่ไว้โดนแล้วเบ็ดถือแขนเอาลุงตัวเนาะ
บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ย
อืมนี่พี่น้อง
อันนี้เสียบไปว่างใดนี่สองสามหลัง
โอ้ก็เลยหยาดเบ็ดบ่พอเลยเป็นหยาดเบ็ดก่อนเนาะ
เนี่ย นี่เนาะ
นี่พี่น้อง อันนี้ว่าได้ต้มได้ตัวกันเงียใบไม้โดยตรงเลยพี่น้อง นี่ครับเบิ่งวิธีการเสียแล้วเพิ่นสิเด็ดเอา ปั๊บ ภูมิปัญญาของคนอีสานเฮาเป็นจังซี่แล้วพี่น้องการหาอยู่หากินแล้วแต่ ไผสิเฮ็ดแบบใดเนาะลุงโตเนาะ
เนี่ยครับ
นี่พี่น้องบัดนี้เริ่มไปได้บัดเพราะว่าเบ็ดนี่เบ็ดตัวนี้ใส่ไว้แตะโดนแล้วแต่บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยค่าเฮ็ดหน้าปังอยู่ ก็เลยเริ่มเสียบเริ่มใส่เงียแล้วบัดนี้ อันนี้เอาตอนใส่ตอนยามจังเบิ่งกันนำกันอีกเทื่อนึงไปตัวพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้อง
แสดงว่าบ่ถือเบ็ด บ่ถือแห ยังอยู่
โอ้กันมองบ่ขาดเห็นบ่ลูกตัว
เนี่ย กันมองถือแหแล้วขาดหมด
บ่ยังเลยเบ็ดอ่ะ
บ่เหลือต้องมัดใหม่
<laughs> นี่พี่น้อง พอตอนนี้เฮาสิมา เฮามาใส่มาเสียบเงียเนาะลุงโตเนาะว่าไงมาเสียบเงียมาเปลี่ยน
แม่นครับคือเริ่มเสียบเหี้ยแล้วครับ
เริ่มเสียบเงียครับผมพอเฮากลางไปเริ่มเสียบเงียแล้วพี่น้องบัดนี้
เบ็ดก็เป็นเบ็ดเก่าใส่ไว้แต่โดนแล้วล่ะ ครับใหม่ๆ
นี่ใบ คักๆเลยพี่น้อง บัดนี้เฮามาหันคือเก่าแล้วมันว่าเอาเป็นใบจังซี่มันก็ใหญ่โพดมาลุงโต นี่พี่น้อง เบิ่งกันจ้าๆเลยเพิ่นก็หันเข้าเบิ่งกันจ้าๆเลยพี่น้อง หันคือม้วนยาสูบนี่แม่นบ่
แม่นครับ
หันนี่พี่น้อง
คันบ่หันเสียบมันก็บ่อยู่
โอ้ นี่พี่น้องมองถือแหเฮาก็ซ่อมไปนำลุงโตเนาะ
เพราะว่าต่างคนต่างหากินเด้
โอ้มันว่ากันบ่ได้
ว่ากันบ่ได้
ทางพุ่นก็คุณลุงก็ใส่ทางพุ่นก็สิเป็นเงียเดียวกันบ่ลุงตัว
คนละเหี้ยครับแล้วแต่ แล้วแต่เพิ่นสิใส่
โอ้แล้วแต่เงียเงียไผเงียมัน
แม่น
บ่คือกันแล้วแต่ภูมิปัญญาไผสิใส่เงียใด
ก็เฮ็ดหาไปซั่นล่ะครับมันแล้วแต่มันสิกินอีหยัง
ของเฮานี่เป็นเงียใบไม้แท้ๆละ
ใบไม้ครับ
เอาให้เบิ่งตอนนี้เป็นตอนใส่แต่เบิ่งตอนไปยามกันเด้อพี่น้องสิเป็นจังได
ว่าปลาสิกินใบไม้บ่
เออนี่ก็ บัดนี้ก็สามใบนี้แล้วพี่น้องใส่มานี่
ใบไม้ก็หาเอาน้ำซี่แหละครับน้ำฟัง
อืม เดี๋ยวเป็นต้นจังไดเดี๋ยวพี่น้องจังถ้าไปเบิ่งจังติดตามเบิ่งเนาะลุงโตเนาะ
เบิ่งปลากินใบไม้มันเป็นตัวจั่งใด
เออ <laughs> มันสิเป็นปลาหยัง
มันสิเป็นปลาตัวจั่งใด
จังติดตามเอาลุงโตมันสิเป็นปลาหยังกันบ่
แม่นครับ
<laughs> มันหอมบ่ลุงโต
มันก็ บ่หอมเลยครับใบไม้
แต่มันเป็นกินบ่หรือมันเป็นจังไดปลาจังนั่น
บ่ครับมันเป็น คือมันเป็นธรรมชาติของเขาเคยกินนะ
โอ้เขาสิเคยกินใบนี้
แม่น เขาเคยกินมาก่อน
บัดนี้เขาว่าเขาเห็นมากสิเขาสิกิน
แม่น
อืม นี่แหละพี่น้องเพราะว่าเคยใส่มาแล้วก็มันก็ได้ผลอยู่เนาะลุงโตเนาะ
ก็ได้ผล
แต่ว่ามื้อนี้มันสิเป็นจั่งใดเฮาก็จังจังติดตามเบิ่งกันเฮาบอกบ่ได้
มื้อนี้สิเป็นจั่งใดก็บ่รู้จัก
เพราะมันบอกบ่ได้เพราะว่ากันได้ก็จังว่าได้เนาะกันเห็นเอาขึ้นย่ำยามเห็นเอาขึ้นมาจังว่าได้ดีเนาะลุงโตเนาะ
แม่นครับ
มันเป็นการธรรมชาติเคยใส่มากกับว่าบ่พลาดนะพี่น้องใบ ไม้ใบหมู่เนี่ยที่ลุงโตว่าเคยใส่มาแต่ละปี แต่ว่างสองสามมือว่าไงกัน พาดหน่อยเสี้ยหน่อยก็มาใส่แล้วก็ว่าได้อยู่แม่นบ่แม่นบ่ลุงโต
ได้อยู่ครับได้ ได้ทุกคนอยู่ดอก
อืมมาใส่บ่หันก็ว่าพาดหน่อยก็มาใส่แล้วแต่โดนนี้มื้อนี้พาดหน่อยก็ติดธุระ
ว่านนี่ก็ว่ากินอยู่ว่าน
อืมลุงกรก็ติดธุระ พอท้ากับเพียแคม เอา มื้อนี้ลุงเขียวเลยมากับลุงโตสองคน ลุงกรนี่ติดธุระทั้งสียากหน้าปังแน่ พอท้าเพียแคมพาดหน่อยก็ติดธุระ คือว่าแหละพี่น้องต่างคนต่างมีภารกิจช่วงนี้มันเสียหน้าปังเนาะลุงโตเนาะ
คนรักโลกหน้า
เออผู้ใดก็ต้องลงหน้าผู้ใดก็นั่นหลังจากน้ำท่วมมามันก็ต้องเฮ็ดแล้ว เฮ็ดเอาตัวนั้นทึนเอาหยังเอาขึ้นหน้าปีเขาขาดทุนหลาย
รวมเบิดครับว่าหันก็ได้เกี่ยวพ่อแอด
อืม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กด ติดตามให้กับ ทีมงานเซียนอีสานนำไว้พาพี่พาน้องหายังไงยังไงพี่น้องเบิ้ง แล้วก็ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามมาลุงโตเนาะ
ครับผม
แล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดสิกลับบ้าน ไปหาพ่อหาแม่ยามลูกยามเต้าก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ทุกผู้ทุกคนให้การระมัดระวังในการขับขี่ ยานพาหนะเนาะลูกโตเนาะ
ครับผม
ใกล้ปีใหม่แล้วเมาไม่ขับครับผม ถ้าห้องง่วงได้ก็จอดนอนพักผ่อนเออพาลูกพาเมียพาพี่พาน้องจอดก่อนห้องจะสฝืนไป ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านช่วงปีใหม่นี่เนาะลุงโตเนาะ
ครับครับ
ติดตามเบิ่งครับผม ว่าตอนไปยามเขาสิเป็นจังได จังเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ครับผมหลังจากใส่กันมาแล้วนี่เอาพาดหน่อยมาพอดีเสียหน่อยมาพอดีครับผม
นี่ครับ
อุ้ยใส่เงี้ยวเนี่ยน้อยลุงโต
นี่นะครับ
นี่นี่เงี้ย
เนี่ยต้นอ่ะ
นี่เงี้ย
อันเขาเอิ้นต้นยังอันเสียหน่อย
ใบนอด
ใบนอดครับนี่
คนกินคนกินว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยกัดปลากินได้
เอากินกับก้อยบางเกียง
โอ้ไอ้เกี๊ยวก้อยได้ติ
ครับนี่วิธีใส่เขากับพันพันใบ
เออแมนแมนลุงตัวได้เบิ้งแล้วครับผม
พันใบแล้วก็เกาะ
นี่ครับพี่น้องกันที่เสี้ยนหน่อยใส่มือนั้นว่าได้มากเลย ว่าโอ้โทรไปหาพอกรเพิ่น พอกรบอกให้เฝ้ามาเลยวันเถอะ เดี๋ยวก็เบิ้งน้ำกันพี่น้องไอ้เพียงในนอนเสี้ยนหน่อยเนาะ
ครับ
อันนี้ใส่หัวตะแล้ว
อันนี้เพิ่นก็เด็ดเงี้ยอยู่ครับ
เด็ดเงี้ยอยู่ครับผมกะติดตามผมกันตอนไปยามนอนลุงโตเนาะ
ครับผม
เอาติดตามครับผม พี่น้องหลังจาก ใส่แล้วเนาะเสี้ยนหน่อยเนาะ
ครับ
เสี้ยนหน่อยก็มาพอดีพอใส่ครับลุงโตผ้าใส่ผ้ามัดเป็ดแล้วกัน บัดนี้สุออกยามน้ำกันได้บานพี่น้อง
สูบยาวัดม้วนเดียว
สูบยาหมดม้วนเดียวแบบว่า เบิ่งสิเป็นจังไดพี่น้องเบิ่งน้ำกันจะจะเลยบาดนี้
กินไป
พี่น้องสิเคยพอบ่ใส่เงี้ยใบไม้นี่ละ ครั้งแรกที่ลุงเขียวก็เคยเห็นนี่ก็เงี้ยใบไม้นี่นะพี่น้อง เบิ่งน้ำกันจะจะเลยพี่น้องเบิ่งไปจะจะเลยว่าเป็นจังไดเงียบไปใหม่ของลุงโตของอ่าเซียนหน่อยนี่ว่าสิพาไปเป็นจังไดเอาฮอดแล้วพี่น้องหลังจากที่เขามาไล่ใส่เบ็ดไว้แล้ว
ทำเถอะใหม่ใหม่ใหม่
นี่ทำพญาทำเราใส่อยู่บ้านเราได้คือ
แล้วแต่มือมันสิกินมือมันสิบ่กินมันบ่อั่นพลาดหน่อย
แม่นครับ
นี่พี่น้อง
เมียบ่
<coughs>
หลังนี่ร้อนตลอด
มันบ่
หลังนี่ร้อนตลอดบ่ติดตลอด
คันมันร้อนนี่ไปว่าปลายแหบเป็นบ่
ใส่หินเลย เงินปลากิน
อื
ติดอันหินแท้หินถูกหินเบ็ดถูกมา
ม
มันน้ำหินนี่ล่ะ
ขาดบ้างเขาต้น
มันกินมันคือบ่ติดเนี่ยมันกินหน่อย
โอ้โหมันแหกเรียนได้
โอ้ลองตัวแหบไปแลนเลยเห็นบ่
มันขาดออกเบ็ดไปเลย
อืม
เดี๋ยวพาพี่น้องไปทกน้ำปอไผ่เบิ่งมาเป็นยังไง
โอ้มีอีกหลายแบบเป็นบ่อันเส้นหน่อย
แต่ใส่ใบอันนี้ละ
โอ้
ได้หอดปลาเยอรเม็ดได้ปลาหมู่นี่ละปลาเมียปลานี่ละปลาขาว
อื ม จังรอติดตามเบิ่ง <coughs>
คุณละว่างๆหลังปีใหม่พุ่นละ
ครับผม
เอ้ามันก็หลอนเร็ว
ปลากินว่าเสียบใหญ่
เปียงกับเปียงซ้ำเยียงหวกเด้อพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
เอาเอาเอาพี่น้องเห็นมาแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้โหยกเลย
ปั๊บอ้าวแม่นเลยว่าพี่น้อง
ตัวแรกตัวแรก
เอา
โอ้ยคือตัวน้อย
เอาสำนีกับปลานี่ล่ะ
เนี่ยใหม่ๆครับผม
เงียบไปไหมใบใหม่ยังข้าปากกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ซูมให้เบิ้งคักเนี้ย
เอาลุ่นเบิ้งพี่น้องเอามาแต้มแรกเนาะลุงโตเนาะ
เตรียมแรกครับผม
เอาเพิ่นคือว่าใบใหม่ยังยังอยู่อันนี่เบิ้งเด้อพี่น้องบ่ได้ตัวได้อพี่น้องของจริงเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอามาแต่งบ่ได้มาหยังเด้ออันนี้ของจริงโดยเฉพาะด้วยเงียใบไม้เงียใบหยังก่อนเสี้ยน้อย
ใบนอดครับ
ใบนอดครับผมนี่ <coughs>
เบิ่งว่าสิได้จักเตรียม
ครับผมเบิ่งแต่ละเพียกเสียจักแต้มพี่น้องเบิ่งกันจะจะเลย เราก็บ่เข้าเราก็บ่ได้ไปล้างมือนั่นยากพี่น้อง <laughs> เฮียนี่ เอาเอามา
บ่ได้ลงทุน
มาอีกไปพี่น้องมาอีกไป
หวานวัด แสดงว่ากินคักอยู่ป่า ถึงมันนี่ร้อนปัน
เสียบขดเสียบขด
ไปตายแล้วพันสองไปดีก็แหนมคอรอเลยเกี้ยนคอรอ
พันสองใบแบบพญาใต้หรือไปยังกัน
มันอิ่มเร็วโพ
เตี้ย
มันอิ่มแล้วมันก็บ่กินอีกเด้
โอ้ต้องเห็นให้เพิ่นเสียดายให้เพิ่นหิวๆนี่เตี้ย เอา บ่ได้ตัวได้พี่น้องเด้อพ่อใหญ่ให้พี่น้องเห็นแล้ว ว่า ของจริงและของจริงพี่น้อง บ่ได้ตัวพี่ตัวน้องเด้อ
จำนั่นละ มันอยากเหย้าโพดโอ้เพิ่นว่า อืมอืมอืม
โอ้ขันแหบนี่ก็มีห้อยแหบอยู่แม่นบ่
มันสิกัด โอ้มันเหมือนกัดมันเนี่ย ก็ปลาคือว่ากิน
ตัวน้อย
เอาพี่น้องมันก็จะจะเลยพี่น้อง เอาลูกตัว โอ้ รุ่นบิ๊กรุ่นบิ๊กเปิดท่านไหนใหญ่รุ่นซ้ำนี่แหละพี่น้องพอมันมึน
พองาม
นี่พี่น้องของแท้แน่นอน
ตัวใหญ่ไปใส่บัว
เอาถ้าได้หอดยาม เอา เพียกนี่เลยมา
สองแต้มแล้ว
บ่ถ้าได้สุดถ้าได้เครื่องเพียกได้สองแต้มแล้วพี่น้อง แต่ลุงตัวกับเสียดหน่อยว่า ตัวละเป็นโลก็มีได้พี่น้องปลา กินอันนี้มันต่อ กินเงี้ยไปใหม่เฮ้านี่ เอาติดตามไปเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องว่าสิเป็นจังไดสิ ได้หน่อยหลายส่ำใดรอบนี้วันต่อบ่หลายเพียกสามเพียกสี่เพียกพี่น้องโอ้ยพี่น้อง
แข้งน้อยก็เก่าแล้วพี่น้องมันโอ้
เอาลูกต่อใครถามเนี่ยขึ้นหลอดไปหนาว
ลูกมันครับลูก
เอาพี่น้องหลอดไปหนาไหม ตัวแรกก็คือใครตัวสองเขาตามมันต้องใหญ่ไปหนาเด้ลุงตัว
เออเดี๋ยวไง
โอ้ หลอดไปหนาพี่น้อง
สามเตรียมแล้วพี่น้องตัว
เอาเพียงนี่สามเต็มแต่ว่าหลอดไปหนาครับ สมควรสิใหญ่ไปหนาไหม เอา ถือว่าเงียไปใหม่เฮากะนี่แหละเนาะอัน เสียหน่อยเนาะ
ครับนี่แหละมันบ่ได้ลงทุนอีหยัง
โอ้พี่น้องบ่ได้บ่ได้หายากได้ยางมาเด็ดเอาเลยเป็นลูกตัวยางไปเด็ดเอาเลยแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเอาน้ำฟังสีเลย
<coughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ภูมิปัญญาของคน เฮาแต่ละพื้นเพบ่คือกันพี่น้อง เอาเอาเอา เนี่ยพี่น้องเบิ่งตอนเบิ่งบรรยากาศน้ำตอนนั้นมากอ่ะ โอ้อยู่สูงเนาะอัน เสียหน่อยเนาะ
ครับพูดละครับปลายุค่าพูดละ
พูดเห็นว่ากอไผ่หมองปลายยูค่าเพิ่นพี่น้อง เบิ่งแน่ครับตัวนี้พลิกกันคัก
โอ้ยยังอีก
<coughs> เบิ่งบรรยากาศทางพุ่นพี่น้อง ผู้เพิ่นหาเพิ่นก็หาคือกันพี่น้องเพิ่นเบิ่งบรรยากาศทางพุ่นพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆสองฝั่งซี่ เบิ่งแน่ สองฝั่งซีพี่น้อง
เอาเอาหกหลักลงมาอีกจังหน่อย หกหลักเก่ามันเอาลงมาหน่อย
มันจะบ่ของกันบ่ เอาพี่น้องไปเบิ่งกันตอนนี้ก็บ่นั่นปานใด
ฟังนี่เขาฟังนี่เขาเอาลงมาได้ดิฟังนี่มันมันผิดมุมถูกแล้ว
ครับผม เอาเพียงที่สองเพียงใดเบิ่งน้ำกันเอาบังอีกแล้ว
โอ้ปีหน้าสิตัดบังผ้าพี่น้องใส่บังเลยปีหน้า เอาไว้
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเฮา
กันนี้ โอ้เบ็ดเบ็ดเบ็ดของนี่
เป็นไงลุงโต
โอ้
โอ้ย ปลาอยู่ดอกพะนะคือว่าว่าหั่นน่ะ <coughs> ปลาพะนะพี่น้อง <laughs> อ๋ออย่ามา สองเพียกสามเพียกอะสองเพียกแล้วพี่น้องก็ได้ ก็ว่าพลาดแล้วพี่น้องก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ ก็ได้มาอยู่ สามแต้มอยู่ ก็บ่เสียใจ พอได้มันก็ มือกินมือบ่มือได้หมานบ่หมาน
โอ้โหโอ้มันคือ คือมันเห็นอีก
มือหมานก็ได้เป็น
โอ้ตัวนี้เขาไก่ขึ้นไปนี่มันไม่เห็นหรอก พูด มันที่เด็ดตาคุณ นั่นวะ
เออเออแม่นบ่ แม่นบ่
โอ้
โอ้
ย
ย เอา คือตัวคนได้คักแท้นี่ เอาเอา
นั่นย้อนเพี้ยน ฟากหินไป
แท้บ่
บ่ย้อนเงียบเงียบจักเที่ย
คันตัวน้อยบ่ย้อนกับตัวใหญ่ย้อนบ่ลุงตัวกับตัวใหญ่เถือกนี่
มันก็เงียบเงียบตัว
โอ้ยอันนี้บ่ทันได้ยึกอยู่พี่น้อง เอาขึ้นมาตึงอยู่ตึงแต่ว่าหินก่อที่ สองหลังเลย ตัว
เนี่ย เมียนบ่นี่คือบ่ดี
เอา
เออ
โอ้ยอย่าว่าหินอีกเถอะเว้ย
เอา คือดึงลงมาเองสั่น
เป็นอิหยัง
เอาเปียกนี่ เปียกนี่บ่นั่นครับผมกะได้มาสามแต้มกะ ฝากเป็นกำลังใจครับทีมงานเซียนอีสานนำไว้พระพี่พระน้องหายังเฮ็ดยังให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง ก็ติดตามเบิ่ง ก็ ถือว่ากะบ่พลาด
เนี่ยมันกินดีที่เอานี่
อืมสองเพียกก็ได้มาอยู่สามแต้มอยู่พี่น้อง
เยี่ยมมัน
ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ก็ติดตามเบิ่งเรื่อยๆว่าสิเป็นจังไดอันต่อเพียกต่อไปสิเป็นจังไดก็ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นจังไดเอา ตัวที่สี่สิมาบ่นี่สองเซียนว่าคืออยู่พะนะ <laughs>
มันบ่หยุดบ่หยับ
ตัวนี้ยึบบ่เอา
บ่
เออสิเป็นจังไดอีกรอบบานนี่
ปลาให้มันหิว
<laughs> เอาไปเบิ่งนำกันสองเซียนได้ บ่ยึบกับบ่ยึบเอา
นอนจมไปรถ
<laughs> เฮ้ยมันไปทาง
เขาไปใส่เขาเจอใส่โอ้
เอา
ของกัน โอ้ ยังใส่ที่ ปลามาแล้วเมียนแล้ว
เอา เอาเอาเอาแม่นแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวไข่แน่ไข่แน่ไข่แน่
อ่า
เออนี่
นี่เมียนแล้วครับบัดนี้นี่ก็เก่าแล้วบัดนี้
แต้มที่สี่คือพี่น้องแต้มที่สี่คือ เออตัวสี่ในแม่ตัวปลาแม่นุ่งตัว พูดอะเบิ่งพี่น้องเบิ่งจ้าจ้าได้ผลโอ้ อ๋อได้ยังสี่ได้ยังสี่ได้ยังสี่แต้มที่สี่บ่ตัวพี่น้องบ่ตัว
โอ้เบียดพี่เบียดของลูกเดียวปลา
ไปแม่น้อย เอาเบิ่งแต้มที่สี่บ่พลาดพี่น้องเบิ่งแต้มที่สี่บ่พลาด นี่ โอ้ได้ได้รุ่นนี้กำหัดอยู่สองตัวโลบ่รุ่นนี้เหรอ
ว่าถึง
ว่าถึงที่สามตัวติ
สามตัว
เอา แต้มที่สี่ครับผมวานสิบ่หมานหมานสี่แต้มพี่น้องสองเพียก เอา ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินละ เงียใบใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาก็ติดตามเบิ้งถ่ายเบิ้งเพียกต่อไปพี่น้องว่าสิเป็นจังไดครับผม ติดตามครับผม